สวัสดีครับเพื่อนๆนะฮะวันนี้ เรามาพูดคุยกันในเรื่อง พระเก๊หรือว่าพระ ปลอมหรือว่าพระไม่แท้นะครับ ก็ พระที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้นะครับผมก็ได้เก็บสะสมแล้วก็ได้จากคนเฒ่าคนแก่คนที่อยู่ต่างจังหวัดนะซื้อมั่งเช่ามั่งนะครับ ก็ ผมก็เห็นว่ามันสวยดีนะครับผมก็ศรัทธาแล้วก็รักในการสร้างพระอันวิจิตรแล้วก็สวยงามได้ขนาดนี้ของคนสมัยโบราณนะครับ ก็ได้มีโอกาสได้ส่งรูปไปให้กับ เซียนพระต่างๆนะครับก็มีชื่อเสียงในบ้านเมืองเรานี่แหละนะครับ เขาก็ดูแล้วเขาก็บอกว่าพระ ไม่แท้พระเก๊นะครับ เก๊ก็เก๊นะครับ ก็เป็นเรื่องราวของวงการพระนะครับ เซียนเขาก็บอกว่าไม่แท้นะครับผมก็แปลกใจเหมือนกันนะ เวลาพระที่อยู่กับ ชาวบ้านธรรมดาธรรมดาหรือคนที่ไม่รู้เรื่องพระอะไรต่างๆเนี่ย เขาก็จะหาว่าเป็นพระเก๊นะครับ นะฮะแต่ว่าผมดูแล้วเนี่ยหนุ่มมวลสารของหลวงปู่ทวดนะครับ ดูครับ นะฮะนี่ฮะผมดูแล้วมัน เก๊ก็เก๊ได้ดีมากนะครับโอเคใครก็ว่าเก๊ก็ไม่เป็นไรแต่ผมอยากฝากบอกนะครับ คนที่บอกว่า พระหลวงปู่ทวดเป็นพระเก๊ถ้าไม่มีเส้นเอ็นตรงที่คอเนี่ยตีเก๊หมด เป็นพระหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับเขาก็จะตีเก๊หมดนะครับ ผมบอกว่า คนที่บอกว่าตีเก๊เนี่ยแสดงว่าคุณไม่ได้ศรัทธาแล้วก็รักในหลวงปู่ทวดจริงๆนะครับเพราะว่า พิมพ์ที่เขายอมรับกันจริงๆก็ประมาณ20กว่าพิมพ์แล้วคุณเอาอะไรมาเป็นมาตรฐานในการว่า พระ ที่ไม่มี เส้นคอขึ้นตรงเนี้ย เก๊หมดนะครับอย่างเงี้ยนะครับ หลวงปู่ทวดนี่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ ศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าจะเก๊หรือปลอมอะไรต่างๆนะผมก็ ศรัทธาในตัวหลวงปู่ทวดนะครับ <coughs> แล้วก็ต่อไปก็เป็น พระสมเด็จปิรันนะฮะวัดระฆังนะครับนี่ครับ นะฮะไอ้ที่ขาวๆนี่ก็เป็นขี้เกลืออะไรต่างๆนะฮะมันขึ้นมานะครับ นี่ฮะ เป็นพระกรุนะครับเนี่ยเก่า มากเลยนะครับ แต่เซียนเขาก็บอกว่าเก๊นะครับ เก๊หมดนะครับนี่ก็ปิรันครอบแก้วนะฮะครอบแก้ว นะฮะดูนะครับ นะผมดูแล้วยังไงก็ถ้าเก๊ก็โอ้แสดงว่า คนที่ทำเก๊นี่ก็ฝีมือสุดยอดมากนะครับคนที่ทำเก๊นี่ก็ต้องยอมรับเลยว่าคุณเก่งมากๆนะตั้ง100 กว่าปีก่อนนะครับ นะฮะผมเห็นแล้วโอ้ฝีมือ ถ้าพระขนาดนี้ทำเก๊ได้ก็โอ้ผมก็ ยอมนะฮะผมจะเก็บสะสมไว้นะครับอย่างเงี้ยอย่างสมเด็จ นี่แห้งกรอบมากนะฮะเห็นไหมครับ สมเด็จวัดระฆังนะฮะพิมพ์ข้างหลังว่าภาษาจีนนะครับ นี่ก็ สวยนะครับสวยสวยสวยครับ นะฮะเซียนส่วนใหญ่ก็เขาก็จะบอกว่าเก๊นะครับแต่เก๊ก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็ศรัทธาและรักในองค์พระต่างๆที่เราเก็บสะสมไว้นะครับ นะฮะนี่ครับ ก็ ใครจะว่าเก๊ก็เก๊ไปนะครับเนี่ยอย่างพระต่างๆเนี่ยหลวงพ่อเงินอะไรเงี้ย ให้เซียนดูเขาก็บอกว่า มันไม่แท้มันเก๊ นะครับเก๊ก็เก๊นะครับว่าในเรื่องเก๊นะครับวันนี้พาในเรื่องพระไม่แท้นะครับหรือจิตใจคนที่ไม่แท้กันแน่นะครับ <laughs> ว่ากันไปนะครับแต่ว่าผมก็รักและศรัทธาในองค์พระนะครับนะฮะถึงแม้จะแท้หรือไม่แท้อะไรยังไงเราเก็บสะสมไว้แล้วก็มีความสุขนะครับก็ขึ้นอยู่กับจิตใจเราเนาะนะฮะสาธุสาธุโอเคครับเพื่อนๆสวัสดีครับ